ผมเสีย ผมแตก นะครับจากความร้อนจากสารเคมี
ขึ้นมานี่
กรีนไบโอซูเปอร์ทรีทเมนต์ครีมทรีทเมนต์ผมนะฮะราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีที่แบบกล้าลองเลยด้วย
กาแฟอเมซอนเอ่อใกล้บริเวณเขางูนะครับ เลยแยกห้วยไผ่มาประมาณสัก สี่ห้า โลครับ บรรยากาศดีครับ ติดทิวทุ่งใกล้ภูเขานะครับ กินไปก็เพลินไปนะครับ ร้านนี้ผมแนะนำเลย เนี่ยครับ บรรยากาศที่มองจากชานร้านของอเมซอน ห้วยไผ่หรืออเมซอนแยกเขางูนะครับ ก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เหมาะกับการแวะพักแวะดื่มกาแฟนะครับ ก่อนที่จะเดินทางล่วงเลยไปถึงแถว สวนผึ้ง นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากสวนผึ้งราวๆสัก สามสี่สิบ กิโลนะฮะโดยประมาณ บรรยากาศสวยครับ แนะนำเลยครับร้านนี้อเมซอนเขางูครับหรืออเมซอนแยกห้วยไผ่นะฮะ